สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Easy Teach นะคะ คลิปนี้แอดจะพามาดูเว็บตรวจคำผิดแบบออนไลน์ ไม่ต้องลงโปรแกรมไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ ตรวจออนไลน์ได้เลยสำหรับคนที่เขียนนิยายเขียนบทความเขียนเรื่องสั้นอะไรต่างๆ ที่ต้องการจะพิสูจน์อักษร ต้องการจะตรวจคำผิดด้วยตัวเองแบบง่ายๆ ใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง นาทีด้วยซ้ำ เดี๋ยวจะตรวจให้ดูเลยนะคะ เว็บนี้ก็ใช้ง่ายๆ ชื่อตามนี้เลยค่ะ เค เอ ที พี อาร์ โอ โอ เอฟ ดอท คอม น่าจะอ่านว่า catproof ดอท คอม นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปอีกทีหนึ่งเนาะ วิธีใช้งานก็เข้าไปแล้วก็มันจะมีให้ลงทะเบียนผ่าน Facebook แล้วก็ใช้ได้เลย มันก็จะมาหน้านี้หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เอาละวิธีการใช้งานเราก็เอาบทความหรือนิยายเนื้อหาที่เราต้องการจะตรวจคำผิดนะคะ Copy มาเลย แล้วจากนั้นก็มาวางลงในนี้ หมาเห่า แล้วก็กดตรวจนะคะ รอแมวมันค้นหาแป๊บนึงนี่ไง ก็มีคำผิดคำหนึ่งตรงนี้นะคะ เอาพอเราเอาเมาส์มาชี้มันก็จะขึ้นคำที่ถูกต้องให้ นี่เลย จากกระบอกเพชรเป็นกระบองเพชรนะคะ แล้วเราก็ค่อยไปแก้ที่ต้นฉบับให้มันถูกต้องตามนี้เนาะ จริงๆก็มีหลายเว็บนะคะ ใครสนใจเว็บอื่นๆก็ลองไป search ใน Google ดูเนี่ย แอดลอง search ดูนะคะ ก็มีหลายอันอยู่เหมือนกัน โอเค แต่หลักๆ แอดมินก็ใช้เว็บนี้นะคะ มันโอเคเลยทีเดียว ก็มีแค่นี้แหละ จบแล้ว